I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักข่าวดังยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับตัวแทนของอัลอิติฮัดและโมเมดซาลาห์ว่าจะย้ายทีมหรือไม่นั้นบทสรุปทั้งหมดจะมีออกมาเห็นในค่ำคืนวันนี้ อัปเดตรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับในดีลการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์หลังจากที่ณตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะของลีกซาอุดิอาระเบียกำลังจะปิดตัวลงในช่วงเวลาตีสี่ของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยข่าวที่ดังที่สุดณตอนนี้ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข่าวความเคลื่อนไหวในดีลการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์นะครับหลังจากที่ณตอนนี้มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าณตอนนี้ตัวแทนจากทางด้านของสโมสรอัลอิติฮัดเดินการเข้าพบกับตัวแทนของลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถือได้ว่าการพบปะพูดคุยกันในครั้งนี้เป็นการเจรจาครั้งสุดท้ายนะครับในช่วงตลาดสมัยนี้ดังนั้นโมซาลาห์จะย้ายทีมหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผลการเจรจาในวันนี้นะครับ เรารายงานนี้มาจากรูดี้กาเลตินะครับสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือก็เดามาให้ข่าวนี้ว่าดูว่าอนาคตของโมเมดซาลาห์นั้นนะครับจะมีการตัดสินใจกันในวันนี้โดยทางอัลอิติฮัดยืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะคว้าตัวโมซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้และพร้อมที่จะคว่ำค่าตัวในดีลนี้ในราคาที่ไม่กว่าสองร้อยล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาแต่ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาก็ยืนยันถึงความชัดเจนมาโดยตลอดว่าไม่ต้องการที่จะขายกองหน้าดีกรีทีมชาติอียิปต์รายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดไม่ว่าจะได้ราคาค่าตัวที่สูงมากแค่ไหนก็ตามทีดังนั้นบทสรุปเรื่องนี้น่าจะได้เห็นกันในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ โดยทางด้านสื่อชื่อดังอย่างเดอะเทเลกราฟนะครับก็ได้ออกมาอ้างอิงถึงแหล่งข่าวใกล้ชิดของสโมสรอัลอิติฮัดว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียทีมนี้ก็มีความเชื่อมั่นว่าข้อตกลงในการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นแม้ว่าจะพยายามยื่นข้อเสนอที่เป็นสถิติโลกแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่สนใจและณตอนนี้ทีมของพวกคนนั้นนะครับกำลังมองหาผู้เล่นกองหน้ารายใหม่ที่ไม่ใช่โมเมดซาลาห์เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนกับระยะเวลาที่เหลือไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก่อนที่ตลาดซัมเมอร์ของลีกซาอุดิอาระเบียนั้นจะปิดตัวลงนะครับ แต่ที่นั้นก็มีรายงานมาว่าสโมสรอัลอิติฮัดนั้นยังคงไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้แต่อย่างใดและพวกเขาจะหวนกลับมาได้ตัวโมเมดซาลาห์อีกครั้งเข้าสู่ทีมนะครับในช่วงตลาดมกราคมปีหน้านั่นก็บอกว่าทางอัลอิติฮัดบอกว่าถ้าหากลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มการเล่นได้ไม่ดีในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันครับที่โมซาลาห์อาจจะตัดสินใจอำลาสโมสรลิเวอร์พูลก่อนกำหนดดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าโมซาลาห์นั้นน่าจะยังคงมีค่าตัวในระดับที่สูงถึงสองร้อยล้านปอนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวอยู่เหมือนเดิมและก็ไม่แน่นะครับว่าเมื่อถึงเวลานั้นลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถต้านทานพลังเงินของทีมในลีกซาอุดิอาระเบียได้อีกต่อไปแล้ว เจอร์เก้นคล็อปออกมาเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับอังเดรเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวปีหน้านะครับ สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับก็ตกเป็นข่าวว่ายังคงให้ความพยายามในการไล่ล่าตัวอังเดรกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลเข้าสู่ทีมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเคยใช้ความพยายามในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนั่นก็เพราะว่าทางสโมสรฟูมิเนเซ่นั้นยืนยันว่าทีมของพวกเขาจะไม่มีทางปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลอย่างแน่นอนต่อให้สโมสรที่กำลังให้ความสนใจในตัวของอังเดรนั้นจะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลที่มีความสนิทสนมกับสโมสรฟูมิเนเซ่เป็นอย่างมากก็ตามทีนะครับ โดยรายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของอังเดรเป็นอย่างมากและต้องการให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ได้มาเรียกร้องไปยังผู้บริหารของสโมสรให้เร่งทำการตัดสินใจและอนุมัติให้การย้ายทีมของนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปีหน้านั่นก็เพราะว่าอังเดรนั้นเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับกองกลางของลิเวอร์พูลในอนาคตและมีฝีเท้าของเขานั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของจริงซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่านะครับทางลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเตรียมที่จะเดินหน้าเล่นและตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างจริงจังในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับเพราะเป็นช่วงที่ลีกบราซิลนั้นได้ปิดตัวลงพอดิบพอดีและอังเดรนั้นสามารถย้ายทีมได้อย่างไม่มีปัญหาโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับจะต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน สามจุดสี่ ล้านปอนด์สำหรับเดี๋ยวนี้เพราะทางฟูมิเนเซ่นั้นยืนยันว่าถ้าหากอังเดรนะครับจะย้ายทีมแล้วก็ตัวของเขานั้นก็จะต้องย้ายทีมด้วยค่าตัวที่เทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาเท่านั้นและจะไม่มีการต่อรองราคาเพื่อขอลดราคาขั้นต่ำลงมาโดยเด็ดขาดแต่ที่นั้นนะครับก็ถือได้ว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน สามสิบสี่ ล้านปอนด์นั้นก็เป็นราคาที่ไม่แพงอะไรสำหรับลิเวอร์พูลสามารถจ่ายได้แบบสบายๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไม่รีบปิดเดียวการย้ายทีมของอังเดรให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดแล้วก็ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะมีคู่แข่งในเดี๋ยวนี้เพราะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยจ้องที่จะฉกอังเดรไปจากลิเวอร์พูลมาแล้วครั้งหนึ่งดังนั้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมปีหน้านั้นนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมปีศาจแดงจะหวนกลับให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อีกครั้งเช่นเดียวกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวอังเดรเข้าสู่ทีมได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ได้หรือไม่ โรมาโนยืนยันนะครับว่าข่าวแลกตัวดาร์วิน นูเญซกับเจ้าฟิลิกโคตรไร้สาระและสถานการณ์ของนูเญซตอนนี้ก็คือนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขายหลังจากที่ณตอนนี้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูในสื่อต่างประเทศว่าลิเวอร์พูลมีความเป็นไปได้ที่คิดจะแลกตัวดาร์วินนูเยสสตาร์กองหน้าของทีมกับทางด้านของเจ้าฟิลิกกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดที่เพิ่งย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวในวันสุดท้ายของช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนที่ผ่านมาและณตอนนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่า ลิเวอร์พูลหวนกลับมาให้ความสนใจในดูนี้และจะทำให้สำเร็จให้ได้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเพราะทีมหงส์แดงนั้นอยากยึดตัวเจ้าฟิลิกเข้ามาเป็นตัวแทนของโมเมดซาลาห์เป็นอย่างมากแต่ถ้าหากเกิดกรณีที่โมซาลาห์ย้ายออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านะครับ หรือล่าสุดนั้นครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้มาสยบข่าวลือดังกล่าวนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับโดยเจ้าตัวก็ได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Daily Betfair เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยกล่าวว่ามันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆสำหรับข่าวการย้ายทีมหรือว่าการแลกตัวกับดาร์วิน นูเยสและเจ้าฟิลิกนั้นเพราะมันไม่มีความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อยและที่ผ่านมานั้นทั้งสองทีมก็ไม่เคยมีการเจรจากันด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นดีลไหนๆและที่สำคัญทางลิเวอร์พูลเองก็มองว่าดาร์วิน นูเยสนั้นเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมและไม่มีใครนะครับสามารถแตะต้องได้ดังนั้นข่าวลือที่บอกว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวดาร์วิน นูเยสออกจากทีมไปนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับ ผมขอยืนยันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นณตอนนี้หรือซัมเมอร์หน้าหรือตลาดช่วงไหนๆก็แล้วแต่ลิเวอร์พูลจะไม่มีทางขายหรือว่าปล่อยตัวดาร์วิน นูเยสออกจากทีมอย่างแน่นอนจริงอยู่ที่ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลเคยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเจ้าฟิลิกกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาแต่มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากนั้นและลิเวอร์พูลก็ไม่ได้จริงจังกับเจ้าฟิลิกตั้งแต่แรกดังนั้นจึงไม่มีทางเลยล่ะครับที่เจ้าฟิลิกจะได้ย้ายเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์และที่สำคัญนะตอนนี้ดาร์วิน นูเยสกำลังมีความสุขมากๆที่สโมสรลิเวอร์พูลดังนั้นเขาจะไม่ย้ายทีมอย่างแน่นอนและจากการที่ออกมาสยบข่าวลือในครั้งนี้ของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นั้นนะครับทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากว่าศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้จะไม่ถูกปล่อยออกจากทีมนะครับแต่ถึงนั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันว่าก่อนหน้านี้ดาร์วิน นูเยสรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่นักกับการที่ถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่ตัวของเขานั้นนะครับจะขอย้ายทีมออกจากลิเวอร์พูลแต่ถึงนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ดาร์วิน นูเยสจะขอย้ายออกจากลิเวอร์พูลถ้าหากถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองแบบยาวๆแต่ถึงนั้นก็เชื่อได้ว่าเรื่องดังกล่าวนี้น่าจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆเพราะทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาควรที่จะปฏิบัติตัวกับนักเตะแต่ละคนแบบไหนแน่นอนว่ายังไงซะลิเวอร์พูลก็จะไม่มีทางปล่อยตัวดาร์วิน นูเยสออกจากทีมอย่างแน่นอนนะฮะ กัปตันวิลล่าชูหงแดงแกร่งจริงนะครับในฤดูกาลนี้ชมลูกยิงโซโบแจ่มมาก จอห์นแม็กกินนะครับกัปตันทีมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ายกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงในฤดูกาลนี้พร้อมเอ่ยปากชมลูกยิงไกลของโดมินิก ซบอสไลกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีว่ายอดเยี่ยมมากในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวิลล่าพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลขาดลอยไปสามประตูต่อศูนย์โดยที่โซบอสไลนะครับเป็นคนทำประตูแรกให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมนี้จากลูกยิงไกลตรงเส้นกรอบเขตโทษที่เฉียบขาดของเขามาก ลูกเตะมุมนะครับพวกเราปล่อยให้พวกเขาเก็บบอลตรงกรอบเขตโทษได้และมันก็เป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยมมากของซูโบสไลแม็กกินกล่าวในเว็บไซต์ของวิลล่าพวกเขามีนักเตะที่สามารถให้พวกเราเจ็บปวดด้วยคุณว่าในการทำประตูแบบนี้ถ้าคุณปล่อยให้ทีมอย่างลิเวอร์พูลเริ่มต้นดีๆมันก็จะเป็นบ่ายที่ยากลำบากแล้วล่ะพวกเรามีโอกาสแบบผมเองที่พลาดในการทำให้เรากลับสู่เกมแต่เราก็ทำไม่สำเร็จลิเวอร์พูลพิสูจน์เห็นแล้วว่าพวกเขาคือคู่แข่งที่น่ากลัวจริงๆในฤดูกาลนี้ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ